เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูแซลมอนหมึกไข่ ไข่แมงดานะจ๊ะ โอ้โห จากเมนูเล็ก กลายเป็นเมนูใหญ่
มีติดไปเหมือนกันไปกิน
เต็มยังเนี่ย เต็มแล้วเหรอ
เขาปิดไปแล้วรอบนี้
อ๋อเห็นลูกค้าทักมา โอ้โหเจ๊หนึ่ง
เล็กๆ250ก็แน่นกระปุกได้นะคะ
อันนี้ 250นะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ฟังไม่ผิดนะครับ250 บาทนะครับกับเมนูแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ
กุ้งทูโทนนะคะมี4อย่างเลยนะคะ
ครับนี่ สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับสำหรับร้านเจ๊หนึ่งก็อยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับใครมาไม่ถูกก็ปักหมุดชื่อร้านได้เลยนะครับร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ ตอนนี้เจ๊หนึ่งก็เริ่มยำแล้วนะครับยำไปหลายเมนูแล้วแหละเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
กำลังทำเนี่ย ของคุณป้าด้านหลังเนี่ย
เดี๋ยวเรามาเปิดบิลนะครับกับยำแซลมอนพิเศษนะครับ ยำแซลมอนพิเศษก็อยู่ที่350 บาทนะครับ ถ้า1ชิ้นก็อยู่ที่200 บาทนะครับ เพิ่มชิ้นละ150 บาท บางทีราคาเราก็ไม่ได้แจ้งนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ทักเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวเราส่งเมนูให้นะ ราคาก็ตามนี้เลย สำหรับออนไลน์นะครับกับหน้าร้านราคาก็เท่ากันนะครับไม่ได้บวกเพิ่มไม่ได้ชาร์จนะครับ นี่ แซลมอนพิเศษ300 บาท2ชิ้นนะครับเจ๊หนึ่ง
350
350 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกับเมนูต่อไปนะครับ สำหรับเมนูต่อไปเป็นเมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
จ้าแซลมอนหมึกไข่ไข่แมงดาจ้า
แซลมอนหมึกไข่ไข่แมงดา
รสจัดด้วยเขาบอกรสจัดเพิ่มได้อีกหน่อยหนึ่ง
จัดไป
สีดูสิสีน้ำยำนัวมากค่ะ
เดี๋ยวช่วยให้เขาไปเดินเล่นก่อน3 คิว หรือจะนั่งรอหลังร้านก็ได้นะลูกมีเสื่อ ไปเดินเล่นก็ใส่ชื่อเบอร์โทรเดี๋ยวให้น้องโทรตามไปลูก จะไม่ต้องพะวงรอลูก ไปเดินเล่นก่อนก็ได้ลูกมีเบอร์โทรแล้วเดี๋ยวให้น้องโทรไปก็ได้
สวยกว่า
ใครที่รอไม่ไหวนะครับถ้าคิวนานก็สามารถให้เบอร์โทรน้องไว้แล้วก็ไปเดินเล่นก่อนได้ ก็เหมือนกับเราที่ไป on tour นะครับเราก็ทำแบบนี้นะถ้ารอนานเราก็ เขียนเบอร์โทรไว้ไปเดินเล่นก่อน เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูแซลมอนหมึกไข่ ไข่แมงดานะจ๊ะ ต่อกันเลยจ้า
กับเมนูหมูยอไข่แดง
หมูยอไข่แดงนะครับ น้องฟิวหน้าร้านลูก ตอนนี้หมึกเราก็เหลืออยู่ครึ่งหม้อแล้ว ต้องบอกว่าหมึกไข่ดี
มี ยังมีอีก
ถ้าใครมา3 ทุ่มนี่
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือนะ
อาจจะ50-50หรือว่าไม่เหลือเลย
แล้ววงเล็บนะครับไม่มีโทรจองนะ ต้องมาหน้าร้านเองนะครับ ต้องเสมอภาคใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ครับ
หมูยอ เพื่อนไปไหนฟุก เพื่อนมานั่งเล่นเนี่ยก็ได้ลูก ต่อด้วยไข่แดงนะครับไข่แดงนึ่ง เรียบร้อยนะครับกับเมนูหมูยอไข่แดงนะจ๊ะ ต่อกันจ้า
ไข่แมงดา23ค่ะ
หอยแครงไข่แมงดานะครับ
อันนั้น120
ชุดเล็กเราก็มีนะ เราไม่ได้มีชุดใหญ่อย่างเดียวนะจ๊ะ
150ค่ะ เมนูนี้ก็จะอยู่ที่350ได้จ้ะ
คุณพี่บอกว่าพี่ดูแล้วไงอยากแล้วไง <laughs> เป็นแผนของเจ๊หนึ่งนั่นเองใช่ไหมเจ๊หนึ่ง ไม่ใช่มีพี่เขาคนเดียวนะหลายคนแล้วนะที่ยืนตรงนั้นแล้วโดนเจ๊หนึ่ง
ตกหลุม
ตกลงพัง
ตกหลุมพราง
เพราะเอ๊ะทำไมเจ๊หนึ่งเว้นช่องว่างตรงนั้นให้เดินนะไม่ใช่นะครับ ให้ชมครับ <laughs> นี่นะครับ หอยแครง เจ๊หนึ่งทำไมหอยแครงไม่แกะเปลือกให้หมดเลยเจ๊หนึ่ง
ถ้างั้นก็จะขาย100เดียวไม่ได้แล้วจ้ะ
<laughs>
จะเป็น250กลางๆอยู่
โอ้โห จากเมนูเล็ก
เป็นเมนูใหญ่
กลายเป็นเมนูใหญ่
มีติดไปเหมือนกันไปชิมนะเผื่อปรากฏนะ
หมึกไข่อย่างเดียว
ยำหมึกไข่
ก็อยู่ที่200 บาทนะครับ สตาร์ทของเราเลย
น้องก็ดี ตกใจแล้ว
พับเข้าไป นี่นะครับเมนูหมึกไข่นะครับ200 บาทจ้าแต่เรามาต่อกันเลยนะจ๊ะจ้า เรามาต่อกันเลยนะจ๊ะ กับเมนู
กับเมนูกุ้งทูโทน
กุ้งตัวโทนอะไรจ๊ะหนึ่ง
หอยแครงแล้วก็หมูยอ
สำหรับกุ้งตัวโทนหอยแครงหมูยออยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
250จ้า
คิดผิดหรือเปล่า
ไม่ผิด
ไม่ผิดนะ บางท่านถามว่ากุ้งทูโทนคืออะไรก็คือกุ้งสดกับกุ้งสุกนะครับกุ้งทูโทน กุ้งสองสีนั่นเองนะ โฟกเร็วลูก
ลูกค้ามีคิวไหมมีคิวไหม
24ครับลูก มีคนทักมาถามว่ารอบคิวส่งวันที่9 ธันวาเต็มหรือยังคะ เต็มหรือยังแม่ เต็มแล้วเหรอ
เขาปิดไปแล้วรอบ
อ๋อเห็นลูกค้าทักมา โอ้โหเจ๊หนึ่ง
เล็กๆ250ก็แน่นกระปุกได้นะคะ
อันนี้ 250นะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ฟังไม่ผิดนะครับ250 บาทนะครับกับเมนูแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ
กุ้งทูโทนนะคะมี4อย่างเลยนะคะเนี่ย
ครับนี่
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
หมึกไข่แล้วเจ๊หนึ่ง
มีไข่อย่างเดียวเลยปลาร้าเผ็ดน้อยเปรี้ยวๆ
ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับหมึกไข่วันนี้มีไม่เยอะด้วยนะ
มี6 โลเองค่ะ
ต้องบอกว่าถ้าหมึกไข่ร้านเจ๊หนึ่งไม่มีตลาดก็ไม่มีนะ
มีแหละแต่เขามีแบบไม่ไข่อ่ะ <laughs> แล้วก็น้อยๆตัวน้อยๆค่ะคือไซส์ที่เราจะเนื้อ
ไม่ไข่ เพราะว่าเจ๊หนึ่งจะคัดหัวมาก่อนเลยเอาง่ายๆ
คือเอาที่มีไข่
เพราะว่าเราก็เอาจากแม่ค้าของเราประจำนะครับคือเรารู้ว่าอยู่นะเขาคัดมาให้ไข่เนี่ยเราแหละ
ใช่ค่ะ
คือเราไม่เกี่ยงขนาดนะครับเราเอาหมดนะครับที่เป็นหมึกไข่นะ
เกี่ยงเหมือนกันถ้าเล็กเกินก็ไม่เอาค่ะ
ขี้เกียจทำ
<laughs> มันทำ
<laughs> มันเล็กก็พอนึ่งมาแล้วมันเหลือตัวน้อย
ใช่มัน ล้วงไส้ขี้ออกยากค่ะ มันทำยาก
เดี๋ยวเรามาดูเมนูชุดเล็กกันบ้างนะครับ กับเมนูกุ้งสุกปลาร้านะครับ กุ้งสุกก็อยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง100 บาทนะครับ
ที่ 100 บาทแล้วก็เพิ่มไข่แดงเค็ม
เพิ่มไข่แดงด้วยสีเหลืองอร่ามแล้วท่านเนี้ย สำหรับจัดส่งออนไลน์นะครับเราก็มีอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับก็ลองสอบถามทั้งเพจเราก่อนได้เลยแต่ถ้าทางไลน์ก็ไลน์ ID อะไรครับเจ๊หนึ่ง
NUNG0523
ครับ ก็ลองไปสอบถามรอบจัดส่งกันก่อนได้เลยราคาจะส่งเท่าไหร่ยังไงนะครับสอบถามกันก่อนได้ไม่เอาก็บอกว่าผ่านไปก่อนได้เลยนะครับขอให้ตอบหน่อยก็ได้นะจ๊ะ ไม่เอาไม่เป็นไรนี่ จ้ารีบจดเลยครับจะได้คิวไม่ยาวนะ มาต่อกันเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่กุ้งสด
กับหมึกไข่นะครับ กุ้งสด หมึกไข่กุ้งสดก็อยู่ที่250ป่ะครับแม่ จดได้เลยนะครับ คิวไม่นานนะครับถ้ารอไม่ได้ก็สามารถให้เบอร์โทรน้องแล้วก็ไปเดินเล่นก่อนได้เลยตอนนี้คิวมีประมาณแค่ 4-5 คิวเอง ตรงนี้ต้องบอกว่าคิวรอไม่นานนะครับรันเรื่อยๆกันเลยนะครับ ราคาก็ตามนี้นะครับนี่ราคา ก็สั่งกันได้นะครับราคาป้ายหน้าร้านอย่างชัดเจนเลยจ้ะ นี่ ไข่ปลากุ้งสด นี่ ซวบเข้าไป โอ้โหเจ๊หนึ่ง
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยจ้าต่อไปจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกับชุดเล็กบ้างนะครับเป็นเมนูหมูยอนะครับ อย่างเดียวนะครับ หมูยอก็อยู่ที่
70 บาทจ้า
จ้ะ ต่อจ้า เดี๋ยวงง
กูขำอ่ะขนาดเปิ้ลยังไม่ชนะเลยกูก็ยอมมันขี้เกียจ
ไอ้ มี28ด้วยนะลูก ตอนนี้คนส่งของนี่กำลังงง
เจ๊ใส่คิวให้
ไม่อะไรลูก อะไรอะไรพ่อ
ขอชื่อกับเบอร์โทรด้วยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร ถามเข้าไป
ปูม้าไข่
เขียนเลขด้วย
มือไม่มือเปียกยังอยู่ยังไปไม่หมด แล้วตาเป็นไรไม่อ้าปากเขาหนาวหรือเปล่า อากาศมัน
เขาทำเงี้ย
เขาไม่อยากกิน
จะไม่กิน
ตอนนี้ทำไมมีแมงวันวะ
แต่ กินกล้วยอ้าปากกว้างเลย
นี่นะครับกับเมนูนะครับกุ้งสดปูม้าแซลมอนนะครับสำหรับเมนูนี้อยู่ที่350ใช่ไหมเจ๊หนึ่ง400โอเคจ้า
คิ
เรามาต่อกันเลยนะครับ
กับเมนูหมึกไข่ไข่แดง
หมึกไข่
พี่สั่งแบบ
ไข่แดง
งานเดียวกันอะหมด เหมือนพี่อยากกินอะไร
เอาคล้ายๆเมนูที่กินได้เลยใช่ไหมคล้ายๆกันไหม
เมื่อกี้เป็นปูม้า
อ๋อมีปูม้าสดเนาะ
ปูม้ากับแซลมอนที่
ถ้าแยกเป็นกล่องๆมันจะแพง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้แซลมอนหมึกไข่แล้วก็ไข่แดงเค็ม
ใช่กล่องใหญ่มันก็กิน
ก็เราอยากกินอะไรเราก็ใส่รวมกันเลยเหมือนยำรวมมิตรอะค่ะแต่หนูให้ลูกค้าเลือกวัตถุดิบเอง
กินแล้วก็ใส่ลงไป
ว่าเราอยากกินอะไรเราก็ใส่ไปตามเมนูที่เราอยากทาน
เราชอบขาวๆเราก็บอกขาวๆใช่ไหม
แล้วสุดท้ายด้วย
อันนี้ก็ชอบ
แซลมอน
ขาวกับแดงนะครับ โห
33ได้แล้วค่ะ ปูม้าแซลมอนกุ้งสดไหมคะ450จ้ะ
มา เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกันบ้านกันได้นะจ๊ะ สั่งไม่ถูกก็ดูเมนูหน้าร้านได้เลย
อะไรนะลูกอะไรนะ
เรามาต่อกันเลย กับเมนู
ไข่กุ้งสุก
แค่2 วันเองทำเป็นจาม ไม่ 3 วันเลย
อยากว่าออกมาเลยอะแล้วอากาศมันเปลี่ยนด้วยอะ
เมื่อวานยิ่งกว่านี้อีกจะบอกให้
แล้วมาเจอไอ้นี่
แป๊บหนึ่งครับพี่
เมื่อวานควันท่วมมา
แล้วไม่ชอบมีแต่พริกแกง เฮ้ยหนึ่งดูดิ
พี่กลัวใช้ตังค์หมดใช่ไหมจ่ายไว้ก่อนนะ
เดี๋ยว
<laughs> ไม่หนึ่งคิดตังค์อยู่
อันนี้อีกชุดหนึ่ง
450
ทั้งหมด450อ่ะพกแบงค์พัน จ่ายแล้ว
นี่450นะลูก ขอ550ถุงนะจ๊ะ
ขาดไข่แมงดากับไข่ปลานะครับ
เจ๊กรอบประกอบให้หน่อยเนี่ย
ขาดแบงค์ร้อยได้เลย ขาด แล้วทำไงอ่ะ
อะไร
บอกป้านะป้าเลย
ทำไม
ขาดแบงค์ร้อยแบงค์หนึ่งมีปะ
ไม่พอ
ไม่พอ
ถ้าให้มันยืมก่อน100นี่เดี๋ยวไปแลก
450ทอน600
เรียบร้อยนะครับ
ใช่ไหมนะ
ตอน550ลูก
550อ่ะ
ต่อไปจ้า สำหรับเมนูนี้ก็เป็นเมนูลาบหมึกไข่นะครับ
พรุ่งนี้กูต้องไปหาแลกอีกเดี๋ยววันจันทร์
ลาบหมึกไข่200 บาท
น่ากินมากคำ
จ้ะ
เอาลูก
ครับเดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้กันเลยนะครับกับเมนูเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่ไข่เยี่ยวม้าหอยแครงหมูยอจ้า
หมึกไข่นี้ต้องบอกว่าใส่ได้ทุกเมนูเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรวมสดก็ใส่ได้นะคะ
ครับ
สุกก็ใส่ได้
ไม่ว่าจะเป็นเมนูลาบ
ล้าไม่ล้า
จัดได้เลยหมึกไข่ เข้ากับทุกเมนู
ต่อด้วยหอยแครง
วันนี้เจ๊หนึ่งยืนไม่พักเลยนะ เพื่อตังค์กันเจ๊หนึ่งทำได้ใช่ไหม
10 ชั่วโมงก็ยืนมาแล้วแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
<laughs>
3-4 ชั่วโมง
แบบนี้กำลังดีนะ
เรื่อยๆไม่เยอะเกินรอไม่นาน
ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียด
แม่ค้าไม่เครียดแล้วลูกค้าเครียด
ครับ
ใส่ชื่อใส่เบอร์โทรให้ด้วยนะจ๊ะ
ก็ฝากกดติดตามเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากและ YouTube และ TikTok นะครับ
อะไรนะ
ก็ชื่อนี้เลยนะครับเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก สำหรับเมนูนี้ครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่งครับ
350จ้า
350 บาทนะครับ ถ้าไม่รอฝากเขียนเบอร์โทรให้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้น้องโทรตามไปจ้า ตอนนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณ5คิว4คิวได้นะครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้านี่
บ๊ายบายจ้า
อันนี้เมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่หมูยอหอยแครงไข่เยี่ยวม้าจ้ะ
จ้าบ๊ายบายจ้า
ก็ขายหมดที่เจ๊กรอกไว้วันนั้นยัง แล้วแต่